ครับก็กว่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยละ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Wacky wizard ครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมก็แทบไม่ได้เล่นอะไรเลยแหละ มีอุปกรณ์อยู่แค่เนี้ย มีแค่นี้แหละครับ เพิ่งไม่ได้เล่นอะไรเลย แล้ววันนี้เนี่ย ผมเพิ่งไปเห็นหรือเปล่า น่าจะเพิ่งเห็นครับ มันเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเอเลี่ยน มันน่าจะนานแล้วนะครับ ก็เราจะมาเล่นอัปเดตเอเลี่ยนกันครับ โอเค แล้วเราจะทำยังไงครับ ไม่รู้นะ แต่ผมลองผสมอะไรมั่วๆดูครับ เดี๋ยวลองผสมสักอันหนึ่งดู นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย reset player อย่างด่วนครับ โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ โอเคครับ หายไปเหมือนเดิมแล้วถ้าผมจะไม่ยุ่งแล้วนะ โอเค ก็ต้องไปหานี่ครับ Dumpster Diver Dan ผมจำได้คนนี้เป็นคนที่อยู่ใน map เฟลทิฟแซที่ผมเคยเล่นไป2 part นั่นแหละ กดไปหาเขา ผมอ่านไม่ออกนะครับ อ้าว นี่ครับเราได้หัววัวมาแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราทำไมเราต้องการหัววัวด้วย ลองเอาไปใส่ดูครับ use item ดูดีฉันเป็นวัว วัวเทเบิลอนุพอกเฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ย นั่นมัน UFO นี่น่ะครับ เฮ้ย UFO UFO อ้า ติดไปใน UFO แล้วครับ อันนี้มันไม่ได้ติดแล้ว อันนี้มันลอยอยู่บน UFO แล้วครับ โอ้ย โอ้ย เด้ง เพิ่งขึ้นมาขึ้นอะไรตอนนี้ ไม่คืออยู่ดีๆทำไมอยู่ดีๆเอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับทำไงดี อะไรเนี่ย สแกนอะไรบางอย่างเหรอครับ ผมไม่เซียนปลากัวด้วยนะเฮ้ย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  โอ้ไม่รอดอ่ะ ไม่เซียนปลากั้ว ถ้ากับว่าผมต้องเอาอีกรอบแล้วใช่ไหม มันไม่ได้เซียนปลากั้ว เป็นวัวรอบสองครับ เอ้ย UFO มาแล้ว UFO มาแล้ว ครั้งนี้ผมไม่ยอมแล้วเด้อ ขึ้นไปกับเพื่อน ครั้งนี้ผมไม่ยอมแล้วนะถ้าผมไม่ผ่านนะ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ปลอดภัย รอให้มันหายแล้วผมค่อยไปดีกว่า โอ้ ทำไมผมกากขนาดนี้ แค่มาเล่น Wacky Wizard เองนะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไม่เข้าใจกันหนู ไม่ กูเนี่ยวัวเอาสามาแล้ว แต่หายไปไหนไม่รู้ เอ้า โอ้หายไปมาปั๊บ เสียเวลาทำไมนะครับ ขึ้นไป รอบสาม รอบนี้ถ้าไม่ได้ ปิดคลิปครับ นี่ต้องกระโดด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ เออ เออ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  เออ เออทุกคนช่วยผมด้วย ไม่มีใครเข้าใจหรอกไม่เซียนปลากั่ว อุ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอใช้มุมมองไมค์ครับกัน โอ๊ย ครึ่งแบบนี้มันเหมือนเป็น สิ่งที่ผมจะต้องตายแน่ๆคือถ้าพลาดแล้วมันจะพลาดเลยนะครับ เฮ้ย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  อันนี้ผมกลัวนะ ถ้าตกไปแล้วสามารถได้ถึงขนาดเนี้ย โอเค ไม่เล่นละ ผมต้องเปลี่ยนเครื่องอัดต่อ เครื่องนี้ปลากลัวไม่ค่อยเก่งอะ เฮ้ย มีใครมาทิ้งให้ด้วย อ้าว ทำไมมีคนมาทิ้งให้อะครับ อ้าว แต่ผมวางไม่ได้อะ ผมต้องผ่านมันให้ได้ก่อนแบบผมจะวางได้ ไม่ นี่มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากเลยครับ รอบนี้เป็นเอเลี่ยน โอ้ ไม่นะ ผมไม่ผ่านปลากั้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แล้วยิ่งเป็นแบบนี้จะผ่านปลากั้วไหมเนี่ย ไม่ผ่านปลากั้วชัวร์ ร่างแบบเนี้ย บอกว่าไม่ผ่าน ไม่มีทาง โอ้ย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  โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพยายามให้ดีที่สุด อ้าว ไม่เล่นละ ตายทำไมผมตายอะ สรุปคือยังจะมาเล่นแบบนี้อีกไหมครับ พอดีผมตั้งใจจะมา เล่น Anime Fighter นะ แต่ความจริงเราก็อยากเล่นแบบนี้อยู่เหมือนกัน โอ้ ต้องเปลี่ยน map อีกแล้วดิ Mister Rich เอาเป็นว่าผมน่าจะได้ มีการอัดเกมนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าว่างๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องอัดเกมนี้อีกครั้งละ เพราะว่าไม่พอใจกับผลที่ได้เลย นี่กระบอกแดงกระบอกแดง Mister Rich ถึงเวลาตายของแกแล้ว อู้ลดไป10มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้ Robux ด้วยใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย หมายก่อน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  ผมว่าผมจะตัดช่วงแรกดีไหม เอ้ยใจเย็นเย็น Mister Rich ปล่อยผมไปเถอะ โอ้ย ไอ้หินหินหิน ไม่นะ แล้วทำไมผมต้องโดนบ่อยที่สุดเลยเนี่ย โอ้ ไม่เล่นนะมั้ง ถ้า มันจะแกงซะขนาดเนี้ย อันนี้โดนละ อันนี้โดนไล่ยับเลยครับ spawn potion เดี๋ยวนี้ เอา potion มาเดี๋ยวนี้ โอ้ยอย่า bug เดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย ผมจมน้ำ โอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ กระโดดไม่ได้อ่ะ เวลาว่ายน้ำแบบนี้มันไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่เลย ไม่เซียนทุก map ที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำเนี่ย เอ้ย ปล่อยผมไปนะ ถ้าจะไม่ผิดอาจจะได้ Robux ใช่ไหม ไม่รู้นะ เห็นเพื่อนผมเคยบอกอยู่ เออ มิสเตอร์ลิสถึงเวลาชดใช้แล้ว รีบๆแล้ว แล้วทำไมผมต้องเป็นคนโดนด้วยเนี่ย โดนก็โดนคนเดียว โอ้ โห ปล่อยฉันไปเถอะ เอ้ย เดี๋ยวจัดการให้ โอ้โห UFO มาอะไรตอนนี้เนี่ย ยิงไปเลย เฮ้ย มิสเตอร์ลิสจะตายไหม โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห ยังไม่หยุดตามหลอกหลอนกันอีก เอาลูกตามาครับ แล้วก็ไปทางลูกศรที่มันบอกให้ผมไป น่าจะประมาณนี้แหละครับ บูฮู ผมต้องการ Robux มาตั้งนานแล้ว ไม่ได้หมายถึง Robux ครับ เดี๋ยว ผมลืมเช็ค Robux เลย ง่ายอ่ะ ผมก็มีอยู่ศูนย์อยู่แล้ว คือผมอยากรู้นะ ที่มันเป็นตัวเขียวๆยักษ์ๆเนี่ย มันเหมือนกบเลย ไอตัวยักษ์ตัวนี้นะครับ เป็นใครผมอยากรู้ เห็นป่วนมิสเตอร์ลิสแล้วไม่เหลือหน้าเลย โอ้โหแล้วทำไมผมเดินช้าจังเนี่ย น้ำยาสีเหลืองเนาะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็เหมือนกับเป็นลูกตาของไซลอบเลยนะ แน่ เอาไปทำส่วนผสมได้ไหมอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือ เราต้องมาแลก Robux ตรงนี้ โอเค ผมได้ Robux มาแล้ว โอเค ผมจะลองกดคุยกับมันดู Teleport to Cauldron Yes ได้ Robux มาแล้ว ครั้งแรกผมก็เคยสู้กับมันอยู่หรอกแต่ผมงงมากว่าทำไมผมไม่ได้ Robux มันคืออะไร Robux โอเค ใช่ มันคือ Robux ไง แล้วผมจะใส่สมองเข้าไป จะรวมกันไหมรวมกัน รวมกัน อะไรเนี่ย use use เดี๋ยว ทุกคนว่าไหมคล้ายๆกับโดมินัสเลย คล้ายๆมากอ่ะ เดี๋ยวนะครับ ยืนถ่ายปกคลิปแป๊บ อันนี้เป็นปกคลิปแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะ และก็ตรง Pet Simulator เนี่ย ผมรอให้ฟาร์มเหรียญเสร็จแล้วค่อยลงดีกว่า ใช้เยอะมากครับ และส่วน Anime Fighter ที่ผมสัญญาไว้เนี่ยก็ ต้องอ่านให้ได้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะอ่านเมื่อไหร่เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ